เอาละครับทุกคนเห็นไหมครับโอ้โหเสียงมันแบบ มาเต็มเลยเนี่ยผมใช้อุปกรณ์แค่นี้นะผมไม่ได้ชาร์จโทรศัพท์ไม่ได้ชาร์จสายอะไรเข้ามาใน F998 ชาร์จมาเต็มผมเอาเครื่องนี้ออกไปได้โดยใช้อุปกรณ์แค่2ชิ้นนะครับ1นะครับก็คือโทรศัพท์ที่ผมเสียบเข้าไปเมื่อกี้ใช่ป่ะนะฮะ2ก็คือหูฟังนะครับrazer Kraken Pro V2 ครับซึ่งผมชอบตัวนี้มากนี่เรา ดึงออกมาดึงออกเนี่ยฮะมันกระชับเข้ากับมุมปากของเราที่สำคัญนะครับเขาจะมี สายตรงนี้ให้นะครับถ้าเราปิดมันจะขึ้นสีแดงคือจะปิดไมค์เลยนะ นี่ผมพูดว่าอย่างนี้เลยไม่ได้ยินเลยแล้วก็จะมีตัวหมุนเป็น volume ตรงนี้ฮะ ความดังความเบาเรา หมุนได้เลยโอ้โหไม่ธรรมดานะครับโดยที่เอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยเราก็ยังสามารถใช้ได้เหมือนเดิมเลยเห็นไหมครับ F998 ยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับเสียง flow เสียงอะไรอยู่เหมือนเดิมลองมา change voice ดูให้ไม่เชื่อ
สวัสดีเห็นไหมเฮ้ยไม่ธรรมดา
เฮ้อเสียงใหญ่ เออนี่หุ่นยนต์อ่ะ
เอาลงไปดู อะไรนะ อ้าวสวัสดีครับนี่มันก็ยังอยู่เหมือนเดิมทุกคน เอฟเฟกต์ต่างๆมาหมดเลยมาหมดเลยนี่เห็นไหมฮะแล้ว ผมไม่อยากจะบอกว่า มันรับกับสรีระศีรษะของทุกคนได้เลยเพราะมันยืดได้มากนี่ผมมาแค่2ระดับเองนะฮะ2-3ระดับเองฮะตรงนี้ฮะแล้วก็มันนุ่มมันนุ่มมันนุ่มแบบว่าเฮ้ยมันปิดมิดหรือเหมือนกับความกดอากาศมันเปลี่ยนไปเลยอ่ะมันคือแบบเสียงมันแบบแน่นอนนะฮะแล้วไมค์มันได้ยินดังเหมือนกับไมค์คอนเดนเซอร์ที่เราต้องใช้ต่อบางทีต่อผิดต่อถูกมีเสียงจีมีเสียงอะไรที่เราลองผิดลองถูกกันมาตอนนี้จบเลยครับเจ้าหูฟังอันนี้ 2,990 บาทเมื่อ 4-5 ปีแล้วตอนนี้มันเหลือหลักร้อยทุกคนโอ้โหไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเดี๋ยวไปลอง K1 ดูนะ K1 ยิ่งรู้เรื่องเยอะว่าคุณภาพเสียงเขาจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวไปดูกันเขาท่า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  อ่ะทีนี้มาดู K1 นะฮะก็ใช้แค่2เส้นเหมือนกันเส้นที่1ก็คือเข้ากับโทรศัพท์ของเราเชื่อมต่อเข้าไปเลยนี่สายดำของผมเห็นไหมเส้นที่2นี่ headset เห็นไหมฮะแล้วก็พูดโอ้โห มันจบแล้วมันว้าวมันจบเลยทุกคนโอ้โหไม่เลื่อนไม่เลื่อน เอฟเฟกต์ก็ยังอยู่เหมือน เดิม
Thank you very much.
นะฮะก็เลื่อนความดังความอะไรได้ยังอยู่เหมือนเดิมเห็นไหมอู้อะไรอะไรอีกอะ เชื่อ <laughs> เสียงอะไรอ่ะโดยที่ปุ่มต่างๆเอฟเฟกต์ต่างๆของ K1 มาจัดมาเต็มมาครบเสมือนเรามีหูฟังกับไมโครโฟนที่ดีๆไปแบบพร้อมกันได้เลยนะฮะนี่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเสียงนะฮะ
สวัสดีค่ะนี่ค่ะแอมแล้วนะเห็นไหมนี่เห็นไหมนี่โอ้ยแอมแล้วเอ้ย
มาโอ้เสียงใหญ่เสียงใหญ่เสียงใหญ่
เสียงใหญ่ นี่ชอบผมชอบมากเลยลูกเล่นก็เหมือนกับตัวเนี้ยนะฮะเป็นเมลใช่ไหม
เออสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับผม
เออคนแก่ก็มา
โอ้นึกว่าจะเป็นหุ่นยนต์นะ
Thank you very much.
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
นี่เห็นไหมฮะก็ ประมาณนี้เลยนะครับเราสามารถนำอุปกรณ์นี้พกพาออกไปไหนมาไหนแล้วก็ไลฟ์สดได้เลยนะครับโดยที่เราใช้แค่หูฟังตัวเดียวแล้วคุณซื้อไปมัน เดี๋ยววันหลังจะมารีวิวเป็นเสียงเกมให้ฟังนะโอ้โหมันแบบ จิ้วจิ้วจิ้วกระสุนแบบว่าผ่านหัวดิวเดี๋ยวไปหมดแล้วเนี่ยผม <laughs> โอเค firm เลยว่ารุ่นนี้ไม่ซื้อไม่ได้ราคาหลักร้อยเลยนะครับเมื่อก่อนแบบว่าฮิตมากตอนนี้ปี 2022 ยังใช้ได้อยู่ครับอะไรนะ <laughs> ลืม <laughs> Kraken Pro razer Kraken Pro ครับเยี่ยมเยี่ยมแจ๋ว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 พิจารณาดีๆนะครับมันสุดยอดมากจริงๆแล้วเรามาเจอกันใหม่นะครับสำหรับเจ้า หูฟังตัวนี้เยี่ยมมาก อ่ะคราวนี้เรามาดูกันนะครับว่าเมื่อเราได้กล่องมันมาเนี่ยข้างในเขามีอะไรให้เราดูสิครับมันพรีเมียมมากโอ้โหมันสวยอะทุกคนนี่ Razer Kraken Pro V2 นะฮะผม Analog Esports นะครับ Gaming Headset นะครับซึ่งเขามีโลโก้มาด้วยนะเจ้างูสามหัวเนี่ยสีเขียวสวยสวยทุกคน เปิดมาจะเป็นอย่างนี้เลยนะนี่นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะซึ่งเขาแบบว่าออกแบบได้พรีเมียมมากๆดู ที่ฝาตัวนี้เขามีฟองน้ำให้ด้วยนะทุกคนโอ้โหแบบว่า น่ารัก